ไปครับ
อ่ะเจ้าตัวเล็ก มา
สวัสดีครับ
วันนี้มาหาผึ้งนะครับผม เลยขี่รถมาเรื่อยๆนะครับผมมาเจอมิ้ม พี่เขา
โอ้เอาอีโบสเลยเหรอ
ฟันต้นยูคาอยู่ นะครับผม แต่จะมีน้ำหรือเปล่าไม่รู้นะครับผมเดี๋ยวพี่เขาเอาเลื่อยโค่นให้อยู่กับต้นมะขามเทศเล็กๆครับผมเมื่อกี้เจ้าตัวเล็กทำท่าจะขึ้น
ไอ้น้อยๆตรงนู้นน่ะนะ
ไม่ได้ครับผมเดี๋ยวเขาเจอไว้สองรังเดี๋ยวไปดูครับผม
ต้นแหละต้น
มีป่าน้ำมาลูก โคนลงมาแล้วครับผม ให้จะจมน้ำเอานะ เป็นบึงใหญ่ครับ มาเดี๋ยวพอตัดฮะ
ไหนบอกน้ำไม่มี
ตีเองเลย กรรไกรไม่คมไง
น้าเขาเลื่อยดิบเลย
เขย่าเขย่ายาวตัวขึ้นมา อย่าเขย่าลงน้ำเดี๋ยวมันตาย
แล้ว
มานี่มานี่เดี๋ยวพอเขย่า เขย่างั้นเนี่ย มา ว้าแก่ต้องมีน้ำนิดนิดหน่อย แก่ครับผม ขอตัวไปกิน น้ำพอได้มีครับ มีหน่อย ไปเดี๋ยวไปดูรัง
น้ำไม่
อีกรังเขาเจอไว้
เนี่ย
อ่ะ ไอ้รังที่เขาบอกว่ารังที่สองล้างนะครับผมเลยขับรถมาเจอกันอีก มิมนะครับ ไอ้ตัวเล็กจะตีอย่างเดียวเลย
มายิ่ง
ขวัญก็ไม่ล้น
ไปแก๊ส
ปิดหน้ากันเลย
แต่น้ำมีนะครับผมมีเมื่อกี้มีพอได้กินนะครับผม
กูปิดไม่ได้
ก็เอานี่จุดควันดิ
อันนี้ก็ นี่ อยู่กับต้น ก้างปลาครับผม
ใช้ฟันแค่นั้น
เนี่ยครับผม
นิดเดียว
ไปเดี๋ยวไปลุ้นอีรังนี้ใหม่ ว่าจะน้ำ work ไหม <laughs> ออกมาแล้วจะตัวเล็กตีมานะครับผม น้ำ
ต่อยครับ
พอได้ครับผมใสๆ
ต่อย
ไม่ได้มาหามิมกันหรอก ตั้งใจมาหาผึ้งกันมาดูผึ้งนะครับผม
เจอปุ๊บก็เอา
ได้ เจอก็เอาไปกินกันครับผมนานเลยไม่ค่อยได้กินมิม ไปต่อป่ะ
ไปต่อครับ
ไปครับ
หาไปเรื่อย
อ้าว
หวัดดีแกหวัดดีแกไอ้นี่ชอบหวัดดีเนี่ย <laughs> ยังไม่จบคลิปว่าหวัดดีแล้ว
ไอ้นี่ชอบหันไปหันมา
<laughs> ไปยัง
ไปครับ
ไป น้องชาย
เฮ้ยเอายังอีกแล้ว
เนี่ยเด็กมีมารยาทหวัดดีตลอด <laughs> ไปครับผม ใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับ
เอ๊ะไอตัวเล็กนี่ตามันดีครับผม
แต่ไม่ว่าน้ำแต่ไม่เอาครับไม่มีน้ำ
นู่น ผึ้งใหม่ไม่ใช่ผึ้งมิ้มใหม่ไปครับผมไปหาใหม่ แม่หน้ามีผึ้งนะเนี่ย
ตีรังนั้น ว่า
หน้ามีผึ้งครับ
จำได้ไหมที่ตีเมื่อกี้เนี่ย
ไม้ต่อย
นี่
<laughs> ไป
หน่อย
เห็นรังนกกระจาบก็สงสัยเลยเดินลงมาดูกัน
หน่อย
มีมิ้มหนึ่งรังนะครับผม
เอ๊ะ
แต่มีผึ้งบินตัดหน้าตามตัวอยู่ <laughs> ยังไม่เห็นเลย ไม่รู้ไปอยู่กันตรงไหนนะครับ
หอบจะตายเลยครับ
ไปเดี๋ยวไปดูผึ้งกันต่อครับผม มิ้มไม่เอา
อ้าว
หัวน้ำไม่ป่องเลย ไปครับ โน่นขึ้นไปฟันมานะครับผมหัวน้ำสวย อันนี้อีกหนึ่งรังครับผม สวยงามไหนพลิกมาดูดิ นี่รังอ่อนไม่เท่าไหร่ครับผมหยอดตรงกลางนิดๆแต่น้ำสวยครับผม เอาเหนื่อยไหม
นะครับ
ไปกันต่อครับผม
ให้กูขึ้นไปตีไม่เอาไม่
อ่อนครับผม เป็นเชิงกระดาษครับ เอาไว้ก่อนครับผม ใหญ่อยู่เหมือนกันรังนี้นะครับ ไปเย็นแล้วกลับบ้านครับผม ไปครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ไป
นะครับ สวัสดีครับ
กลับบ้าน